I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน ไอ ที วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการ วันนี้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Windows เซเว่น อีกเช่นเคยค่ะ เรื่องแรกของช่วงนี้เป็นเรื่องของวิธีเปิดการใช้งานเมนู Recent จากค่ามาตรฐานของ Windows เซเว่น อีกหนึ่งเรื่องง่ายๆ กับค่ามาตรฐานของ Windows เซเว่น หากเทียบกับ Windows เวอร์ชันก่อนหน้า เมื่อคลิกที่เมนู Start และต้องการเปิดการใช้งานไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปที่เคยมีการเปิดใช้งานผ่านทางเมนู Recent จะสามารถเปิดด้วย shortcut ดังกล่าวได้ ตัวอย่างเมนู Recent Document บน Windows เอ็กซ์ พี แต่บน Windows เซเว่น จะไม่มีเมนู Recent มาให้ ซึ่งจะเปลี่ยนรูปแบบการเรียกใช้งานไฟล์เอกสารต่างๆ มาไว้ในเมนู Recent รูปแบบใหม่ ซึ่ง Windows เซเว่น จะปิดเมนูส่วนนี้เอาไว้ ดังนั้นถ้าหากคุณผู้ชมต้องการใช้งานเมนู Recent แบบเก่า ก็สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการคลิกขวาที่ว่างๆบน Taskbar แล้วเลือก Property คลิกแท็บ Start Menu คลิกปุ่ม Customize หน้าต่าง Customize Start Menu จะถูกเปิดขึ้นมา ให้ใส่เครื่องหมายถูกหน้าหัวข้อ Recent Items แล้วกดโอเค ปิดหน้าต่างที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อกลับมาคลิกที่เมนู Start คราวนี้ก็จะได้เมนู Recent Items มาให้เรียกใช้งานกันแล้วค่ะ เรื่องที่สองของ ไอ ที Tip เป็นเรื่องของ สอง วิธีลบไฟล์ขยะใน Recent Document เพื่อคืนพื้นที่ว่างให้ฮาร์ดดิสก์ค่ะ ผู้ใช้งาน Windows เซเว่น อาจจะไม่เคยสังเกตว่า เมื่อมีการใช้งานระบบไปสักระยะ พื้นที่บางส่วนบนฮาร์ดดิสก์จะหายไป เนื่องจากเมื่อมีการเรียกเปิดใช้งานไฟล์ โฟลเดอร์ หรือการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ระบบจะมีการบันทึกรายชื่อไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมาใช้งาน เก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ Recent Documents การลบไฟล์ขยะเหล่านี้สามารถนำเครื่องมือฟรีแวร์อย่าง CCleaner มาช่วยงานก็ได้ แต่สำหรับบางท่านที่ไม่อยากใช้โปรแกรมก็สามารถลบด้วยตัวเองดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง ด้วยการเข้าไปลบในโฟลเดอร์ Recent โดยคลิกที่ Start ที่ช่อง Search Box พิมพ์คำสั่งที่ขึ้นตามหน้าจอค่ะ เสร็จแล้วกด Enter แล้วหน้าต่าง Recent Item จะถูกเปิดขึ้นมา ตรงนี้ถ้าหากใช้งานระบบไปนานๆ และไม่เคยทำการตรวจสอบมาก่อน จะพบว่าพื้นที่ถูกเก็บไฟล์ขยะเอาไว้เป็นเมกะไบต์ หรืออาจจะหายไปเป็นกิกะไบต์เลยค่ะ กดปุ่ม Ctrl บวก A เพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมด แล้วกดปุ่ม Shift บวก Delete เพื่อลบ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ วิธีที่ สอง ลบผ่านโปรแกรมช่วยเหลืออย่าง Group Policy Editor โดยคลิก Start ที่ช่อง Search Box พิมพ์คำสั่ง gpedit dot msc แล้วกด Enter เข้าไปที่โฟลเดอร์ย่อย User Configuration Administrative Template Start Menu and Taskbar แล้วดับเบิลคลิกเปิดหัวข้อ Clear History of Recently Opened Document on Exit ขึ้นมา ให้เลือกหัวข้อเป็น Enable คลิก Apply โอเค ส่วนเรื่องสุดท้ายของช่วง ไอ ที Tip เป็นเรื่องการปรับแต่งให้ Windows เจ็ด shutdown ระบบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชม ที่หากมีการ shutdown ระบบ แล้วมีความล่าช้าเกิดขึ้น ไม่รวดเร็วเหมือนกับตอนที่เพิ่งลง Windows เสร็จใหม่ๆ ถ้าหากต้องการทำให้การ shutdown ระบบทำได้ดียิ่งขึ้น เราสามารถแก้ไขได้ไม่ยากค่ะ วิธีการทำเริ่มต้นด้วยการคลิก Start ที่ช่อง Search Box พิมพ์คำสั่ง regedit พร้อมกับคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วเลือก Run as Administrator ภายในโปรแกรมให้เข้าไปที่คีย์ย่อย ดับเบิลคลิกคีย์ที่ชื่อ Wait to Kill Service Timeout พร้อมกับใส่ค่าตัวเลขในช่อง Value Data เป็น สองพัน แล้วคลิกโอเค เมื่อแก้ไขค่าดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องใหม่หนึ่งครั้ง พร้อมกับสังเกตความเร็วในการ shutdown ระบบที่เพิ่มขึ้น